Pro Review ในวันนี้นะครับผมจะนำอุปกรณ์นะครับ controller นะครับที่ควบคุมโปรแกรม DAW นะครับให้ทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับกับ Panorama พี วัน ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ Pro Review ในวันนี้นะฮะเรานำเจ้า Panorama พี วัน จากแบรนด์ Nektar มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะฮะก็สำหรับแบรนด์ Nektar นะครับก็เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับก็เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะฮะซึ่งสินค้านะครับของแบรนด์ Nektar เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีเนาะก็เราจะเห็น MIDI Keyboard นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็มีชื่อเสียงมากอีกทั้งนะครับเขาก็ยังมีตัว MIDI Controller แบบนี้นะฮะตัว controller ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงนะฮะตัว Software นะครับ Synthesizer นะครับในการแบบทำ sound ต่างๆซึ่งวันนี้ครับที่เลือกนำตัว controller ตัวนี้มานะครับต้องบอกว่า Panorama พี วัน เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ NAMM Show ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับซึ่งถ้าเรามองตามปีเนี่ยโหมีระยะเวลาที่ยาวนานมากๆนะฮะก็มีข้อสงสัยว่าทำไมเจ้านี้นะครับถึงยังผลิตอยู่และมีคนใช้งานกันอยู่เยอะนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูกันว่าความเจ๋งและความพิเศษของเจ้านี้มีอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวเรามา unbox Panorama พี วัน กันนะครับโอเคกล่องก็ขนาดใหญ่พอสมควรเลยเนาะ เดี๋ยวเราแกะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนนะฮะ อย่างแรกภายในกล่องเนาะก็จะมีเจ้า Panorama พี วัน นะครับเครื่องของมันนี่สวยงามมากเลย นะฮะ ขนาดก็ใหญ่พอสมควรนะครับประมาณแบบ เอ สาม เล็กๆกว่า เอ สาม นิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีกล่องนะครับ อย่างแรกในกล่องเล็กเนาะก็จะเจอกับตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับสำหรับการเช็ดตัวเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบ gloss finish เนาะแบบเงาเลยนะฮะ นี่ ต่อมานะครับก็เป็นตัว user guide นะฮะ นี่ user guide ก็จะบอกวิธีการดาวน์โหลด driver ต่างๆนะครับปุ่มต่างๆทำอะไรได้บ้างนะครับอยู่ในนี้เลยแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดนะฮะก็เจอกับ ยู เอส บี Type B ไปเป็น ยู เอส บี Type A นะครับหนึ่งเส้นเนาะสีขาว ครับก็ในกล่องมีประมาณเท่านี้เลยครับ สำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกหน้าตากันนะครับแล้วก็สเปคต่างๆนะครับรวมไปถึงว่าปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถ setup อย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับก็เสียบใช้งานนะครับเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ driver ผ่านเว็บไซต์ของ Nektar ก่อนนะครับด้วยการนำ Serial Number นะครับเข้าไป Register นะครับผ่านเว็บไซต์ก็จะมี driver ต่างๆแล้วก็โปรแกรมเสริมต่างๆนะครับของทาง Nektar Panorama พี วัน เนี่ยให้ดาวน์โหลดนะฮะก่อนอื่นนะครับสำหรับ body นะครับตัวนี้นะครับมีขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับขนาดเท่ากับแล็ปท็อปตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแต่น้ำหนักเบานะครับเพราะว่า body ของเขานะครับเป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็การเชื่อมต่อของเจ้านี้นะครับเป็น ยู เอส บี Type B นะฮะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Foot Switch ได้นะครับด้านหลังก็จะมีสองพอร์ตตัวนี้รองรับเท่านี้เลยไม่ต้องใช้ไฟ จ่ายเพิ่มนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบหก encoder นะครับ สิบหก encoder หมายถึงว่าปุ่มต่างๆ พวกนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบหก ตัวด้วยกันนะฮะ
แล้วก็จะมี fader ทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะครับ
ซึ่งสามารถตั้งเป็นแบบ set volume ต่างๆ ก็ได้นะครับ หรือเซตเป็นโปรแกรมอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งหมวดหมู่นะครับเขาก็จะแบ่งอย่างชัดเจนนะครับว่าอย่างฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งแบบ fader ในการ control ต่างๆนะครับก็อาจจะตั้งปุ่มนี้เป็นปุ่ม select ก็ได้นะครับมี fader ต่างๆนะครับข้างบนนะครับอาจจะเป็น pan ก็สามารถเซตได้รวมไปถึงข้างบนนะครับปุ่มเนี่ยก็สามารถเซตในการ control software instrument ต่างๆนะครับแบบ real time นะครับพร้อมๆกันสมมุติว่าหากคุณแบบต้องการแบบฟังเสียงในการปรับเสียงปุ่มต่างๆพร้อมๆกันเนี่ยเพื่อให้ได้ sound ที่แบบเหมาะสมกับคุณเนี่ยก็สามารถเซตปุ่มพวกนี้นะครับกับแต่ละ Software Instrument ได้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆสำหรับการที่มีปุ่มพวกนี้มาให้นะฮะและฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นอ่า Transport Mode นะครับก็จะมีปุ่ม แอล อี ดี นะครับที่มีไฟ แอล อี ดี เนี่ยทั้งหมด สิบ ปุ่มด้วยกันนะครับและรวมปุ่มทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ปุ่มนะฮะสำหรับเครื่อง Panorama พี วัน และเจ้านี้นะครับก็ยังมี Software นะครับตัวเสริมสำหรับการ Control ปุ่มต่างๆนะครับเราอาจจะใช้ function key นะครับ function key ก็คือเรากด F key ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถเซตนะครับว่า เอฟ หนึ่ง ปุ่มต่างๆ แบบนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยสามารถจะตั้งเป็นอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยเวลาเรากด function key ค้างนะครับหรือ F key ตรงนี้นะครับและในส่วนของพารามิเตอร์นะครับเจ้านี้สามารถเซตได้สูงสุดถึง หกสิบเอ็ด พารามิเตอร์นะครับแล้วก็สามารถเซต preset นะครับในตัวเครื่องเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ preset เลยทีเดียวนะฮะและในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับก็จะบอกทุกอย่างนะครับบอกตั้งแต่แบบ Software instrument ที่เราใช้งานอยู่นะครับแล้วก็บอกตัวไม่จะเป็น fader ต่างๆ ที่กำลังปรับอยู่ครับอย่างนี้ครับก็จะมีบอกหมดเลยว่าเราปรับอะไรไปบ้างนะครับผ่านหน้าจอเนาะเราอาจจะไม่ต้องแบบไปเหลือบมองตัวของหน้าจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์บ่อยนะฮะก็สามารถดูผ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะและข้างบนนะครับสังเกตนิดนึงก็จะมีโหมดต่างๆนะครับปัจจุบันนะครับเราอยู่ในโหมดของ internal นะครับก็เป็นการ config ต่างๆ ภายในเครื่องนะครับแล้วก็จะมี transport mode นะฮะก็เป็นการจัดการปุ่มต่างๆข้างล่างนี้นะครับแล้วก็มี instrument เนาะอย่างที่บอกไปก็คือการ control ตัว software instrument ต่างๆนะครับผ่าน rotary ข้างบนนี้นะฮะแล้วก็มี mixer นะครับในการอาจจะทำในเรื่องของการจะทำ balance ต่างๆนะครับก็มาในโหมดนี้ได้นะฮะและในส่วนของ transport ข้างล่างนี้นะครับก็มีมาให้ครบเนาะก็คือปุ่ม record นะครับ play stop นะครับ backward forward นะครับ loop นะฮะแล้วก็สามารถตั้งเป็น undo ได้นะครับคลิกนะแล้วก็เลือก select mode ได้นะฮะอีกครั้งนะครับอย่างที่เราบอกไปเนาะแล้วเขามี micro editor นะครับก็เป็น Software ในการ set up นะครับ short key ต่างๆนะครับให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ให้เหมาะสมกับ Software DAW แต่ละตัวที่คุณใช้งานนะครับคุณอาจจะใช้ Cubase ตัวหนึ่งหรือ Logic ตัวหนึ่งเนี่ย Shortcut ใน Software ต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะเจ้านี้ก็จะมี Software นะครับมารองรับในการที่เราจะเซตปุ่มต่างๆเนี่ยกดหนึ่งทีปุ๊บก็จะเป็นการกดปุ่มพวกนั้นได้เลยทันทีนะฮะเจ้านี้นะครับก็ support โปรแกรมมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ Reaper นะครับ Cubase นะครับ Logic นะครับ Studio One และ Protools นะครับก็ support นะครับแล้วก็อีกหลากหลายโปรแกรมเลยครับที่เขา support ในการใช้งานควบคู่กันนะครับสำหรับตัว Panorama พี วัน นะฮะสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับในกรณีที่เราไม่อยากจะใช้ mapping นะครับผ่าน Official ต่างๆ หรือ preset ของคนอื่นนะฮะก็ในครั้งนี้ขอยกตัวอย่างในโปรแกรม Logic Pro นะครับแบบคร่าวๆแล้วก็เร็วๆเนาะว่าเราจะ set up เครื่อง Panorama พี วัน เนี่ยเข้ากับ Logic ยังไงบ้างนะครับก็ก่อนอื่นนะครับถ้าหากเราเสียบใช้งานนะครับเจ้านี้ก็ในกรณีผมไม่ได้ลง driver ต่างๆเลยนะครับผมก็จะมาในส่วนของ Logic ข้างบนนี้นะครับแล้วก็เลือก Control Surface นะครับแล้วก็มา Control Assignment นะฮะอย่างนี้นะครับผมได้ลองทดสอบวางไว้แล้วนะครับยกตัวอย่างสมมติผมกดปุ่ม Play นะครับตรงนี้เนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ย Software มันก็จะ run ให้นะฮะ กดหยุดนะฮะซึ่งในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะว่าทำยังไงนะฮะก็วิธีการนะครับสมมติว่าผมต้องการจะ learn ปุ่ม Play ก่อนอันดับแรกเนาะก็กด Learn Mode นะฮะ แล้วกด Play นะฮะทีนี้นะครับก็มาเลือกในส่วนของ command ตรงนี้ครับให้เลือกเป็น Play จึบทีนี้ก็ ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ในนั้นนะครับผมต้องการเซตปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม stop อ่ากด Learn Mode นะฮะ อ่าทีนี้มันก็เลือกเป็น stop ให้ละเรากด play นะฮะอ่าตรงนี้กด stop ก็ได้แล้วนะฮะและในส่วนของ fader นะครับสมมติว่าต้องการ set volume ต่างๆนะครับก็วิธีการนะครับ ให้เรากด learn mode ตรงนี้นะครับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปที่ fader ที่เราต้องการเลือกเนาะ อ่าให้มันเป็น volume ทีนี้เราก็ set up นะครับดันปุ่มทีนี้มันก็จะ learn แล้วนะฮะ อ่า สมมติต้องการ set channel ที่สองอ่ากด learn learn แล้วก็เลือกสักปุ่มหนึ่งครับคลิกแล้วปล่อยอีกทีแล้วก็ มาขยับตัว fader นะครับแล้วก็สมมติว่าต้องการเซตปุ่มนี้เป็นปุ่ม pan นะฮะ สมมติกด learn นะครับแล้วก็ไปที่ pan channel หนึ่ง แล้วก็หมุน นะฮะนี่ก็เป็นการ learn ในการ pan ของ channel หนึ่ง แล้วนะครับก็มาไล่ setup ทีละปุ่มนะครับก็จะได้ config ตามที่คุณต้องการเลยนะครับส่วนด้านบนนะครับจำเป็นต้องเปิดตัว Software ในครั้งนี้แล้วก็จำเป็นต้องลง driver นะครับในส่วนของ instrument ก็ในครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้ ลง detail ในคลิปนี้นะครับก็วิธีการ setup โปรแกรมต่างๆนะครับมีประมาณเท่านี้เลยนะครับในส่วนของการ config ตัว Nektar Panorama พี วัน นะครับเข้ากับ Logic Pro นะครับหรือว่าเอาวิธีการแบบนี้นะครับไปลอง setup กับตัว Software DAW ตัวอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับ Panorama พี วัน จากแบรนด์ Nektar นะครับก็สรุปกันแบบเร็วๆนะครับตัวนี้เหมาะกับใครนะฮะตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ทำ Music Production นะครับจะเป็น Home Studio ก็ได้นะครับหรือระดับ Studio ก็ได้นะครับและอีกอย่างนะครับที่ผมคิดว่าก็นำไปใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสาย Performance นะครับสายแบบโชว์ต่างๆเนี่ยก็ตัวนี้นะครับมา Control นะครับทำให้มี sound ต่างๆประกอบระหว่าง Performance เนี่ย Control แบบรวดเร็วมากๆเลยนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Nektar Panorama พี วัน ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยครับที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะครับอยู่ที่ซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบนะครับอยู่ข้างกับมหาวิทยาลัยเอแบคอัสสัมชัญหัวหมากหรืออยู่เยื้องๆกับสนามราชมังคลากีฬาสถานครับแต่หากท่านใดไม่สะดวกนะครับก็เรามีช่องทางออนไลน์สั่งซื้อได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ อีกทั้งนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับไม่มีสองแอปพลิเคชันนี้เลยนะฮะไม่สะดวกก็สามารถติดต่อมาตาม contact ข้างล่างนี้ได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด Instagram หรือโทรมาก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็สำหรับการรีวิว Panorama พี วัน จากแบรนด์ Nektar ตัวนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ